เรียกได้ว่ายังคงมีประเด็นดราม่าอย่างต่อเนื่องกรณีพระมหาสมปองและพระมหาไพรวัลย์ได้ไลฟ์สดจนเกิดเป็นกระแสขึ้นในสังคมอย่างกว้างขวางจนกระทั่งมีประเด็นที่พระมหาไพรวัลย์ได้ออกมาเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทำการแต่งตั้งพระราชปัญญาสุธีขึ้นเป็นเจ้าวาดวัดสร้อยทองหลังมีข่าวออกมาว่าพระราชปัญญาสุธีจะไม่ได้ขึ้นรับตำแหน่งเจ้าวาดซึ่งการแต่งตั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเรื่องนี้ทางพระมหาไพรวัลย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ไปถึงเจ้าประคุณสมเด็จหรือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีในทำนองที่ว่าอาตมาอาจทำอะไรหลายอย่างไม่เหมาะสมแต่อาตมาไม่เคยนั่งเครื่องบินไปดูบอลต่างประเทศไม่เคยทำเดรัจฉานวิชาอย่างเดรัจฉีไม่เคยดูโหรทำนายดวงหรือแม้แต่ปลูกเสกพยัญแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่บวชมา
หลังจากนั้นก็ได้มีการโพสต์ข้อความส่งสารไปถึงเจ้าพระคุณสมเด็จเรื่องการแต่งตั้งเจ้าวาดวัดสร้อยทองเพื่อขอความเป็นธรรมให้พระราชปัญญาสุธีต่อมาพระเทพปฏิภาณวาทีหรือเจ้าคุณพิพิธได้กล่าวว่าท่านอาจจะลืมไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำเกิดขึ้นเพราะตัวท่านเองทั้งนั้นพอเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ท่านกลับบอกจะสึกนี่คือการต่อรองโดยการเอาตัวเองเข้ามาต่อรองต้องถามว่าเอาการสึกของตนเองไปต่อรองกับใครซึ่งการที่ต่อรองต้องดูด้วยว่าตัวเองมีคุณค่าพอไหมที่ว่ามีคนดูหรือติดตามเป็นล้านคนอาจจะดูด้วยความตลกก็ได้ดูด้วยความแปลกใหม่หรือความบ้าๆบอๆก็ได้ทำให้คิดไปได้ว่าตัวเองสำคัญถ้าประกาศสึกไปคงมีคนมาช่วยแต่บอกไว้เลยไม่มีคนมาช่วยหรอกในโลกใบนี้ให้จำไว้ไม่มีใครช่วยได้อย่างแท้จริงเปรียบเสมือนผลไม้ตกไม่มีใครเขาช่วยหรือเก็บหรอกเพราะเขาคิดว่าผลไม้เสีย เจ้าคุณพิพิธยังกล่าวด้วยว่าหลังจากเกิดเรื่องขึ้นท่านก็โทษไปที่สมเด็จคุณธงชัยในฐานะเจ้าคณะใหญ่หนกลางความจริงสมเด็จคุณธงชัยไม่ได้มีอำนาจในการแต่งตั้งด้วยซ้ำและยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเลยล่าสุดพระมหาไพรวัลย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความเคลื่อนไหวไปยังเจ้าคุณพิพิธว่าถ้าผมจะลาสิกขาคือผมลาด้วยตัวผมเองครับและทุกเรื่องที่ผมพูดผมพูดเพราะมันคือความสัตย์คือสิ่งที่ควรพูดควรทวงถามไม่เกี่ยวกับว่าผมกำลังสำคัญตัวอะไรผมไม่ใช่พวกเล่นละครเก่งนะครับเวลาโทรมาคุยคุยอีกแบบหนึ่งเวลาอยู่หน้าสื่อพูดอีกแบบหนึ่งพูดแบบนางเอกละครหลังข่าวพูดแบบไม่ต้องใช้ความกล้าหาญอะไรใครก็พูดได้ครับผมก็พูดได้ถ้าจะพูดผมว่าอาจารย์ดูหนังจีนเยอะไปพูดเรื่องการศึกสงครามเรื่องการต่อรองอะไรเนี่ยความยุติธรรมความเป็นธรรมเป็นเรื่องของการต้องต่อรองตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ หรือผมเข้าใจผิดมาโดยตลอดผมนึกว่าเรื่องความเป็นธรรมเป็นเรื่องของการต้องส่งเสียงเรียกร้องอาจารย์กำลังทำให้คณะสงฆ์ดูแย่ไปอีกนะครับจะโดยรู้ตัวหรือไม่พูดเหมือนคณะสงฆ์ไม่ต่างจากเกมการเมืองของพวกฆราวาสเลยผมรักการพระศาสนารักคณะสงฆ์และลึกๆก็เคารพนับถือพระผู้ใหญ่เหมือนที่ผมเคยเคารพนับถืออาจารย์นั่นแหละครับผมจึงพูดอะไรอย่างตรงไปตรงมาในฐานะของกัลยาณมิตรของคนรุ่นใหม่ของลูกหลานผมเจียมตัวเสมอครับแล้วพูดคิดอะไรคือไตร่ตรองดีแล้วหลายครั้งหลายหนเหลือเกินที่ผมเลือกจะไม่โต้อาจารย์เพราะยังเห็นแก่ความเคารพนับถือ ครั้งก่อนก็เรื่องความไม่ก้าวหน้าไม่มีอนาคต ทำไมอาจารย์ถึงมองว่าอนาคตของอาจารย์กับอนาคตของผม คืออนาคตเดียวกันล่ะครับ ผมเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงแบบที่อาจารย์คิดตอนไหน อาจารย์เองก็โดนเยอะนะครับ ทั้งเรื่องสำนักงานตัวเองที่โดนเวียนคืน ทั้งเรื่องการเขียนกลอน เมื่อครั้งก่อน เรื่องพวกนี้ไม่ทำให้อาจารย์เห็นสัจธรรมอะไรเลยหรือครับ ขอประทานโทษเถอะครับ อย่าทำให้ผมหมดความนับถือเลย ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคยฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมค่ะที่จะกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารอย่างรวดเร็วกันก่อนใครค่ะ